สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ โดยเฉพาะกรณีที่วันนี้ศาลอาญาธนบุรีอ่านคำพิพากษา คดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องนายสุภากรพินิจบุตรเป็นจำเลย เนื่องจากว่านายสุภากรนั้นเนี่ยนะครับไปโพสต์ข้อความและก็รูปภาพตัดต่อเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ใน Facebook นะครับโดยเป็นการสร้าง user หรือว่าสร้างตัวตนที่เป็นอวตารไม่ได้เอาตัวตนที่แท้จริงนะครับแล้วก็ไป โพสต์เอาไว้เนี่ยนะครับบนเว็บไซต์บน เฟซบุ๊กโดยใช้ชื่อเนี่ยนะฮะว่า เป็นชื่อที่มีหลายชื่อด้วยกัน นะครับเป็นชื่อที่มีหลายชื่อ พฤติกรรมเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบถึงยี่สิบสาม เมษายน จำเลยเนี่ยนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยการส่งข้อมูลรูปภาพและตัวอักษรในระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่ง ผ่านการให้บริการอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน Facebook ในชื่อว่าเมียงพระขจมรือ และดำรง คนรักชาติซึ่งเปิดเป็นสาธารณะโดยจำเลยนั้นโพสต์รูปภาพตัดต่อพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบและเผยแพร่ภาพพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่เก้าโพสต์แพร่รูปภาพตัดต่อในใบหน้าบุคคลสวมเครื่องทรงพระมหากษัตริย์ไทยประกอบไปด้วย เนี่ยนะครับข้อความโดยจำเลยรู้อยู่แล้วว่าข้อความดังกล่าวเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะครับและมีเจตนาให้ประชาชนเข้าแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และก่อให้เกิดความขัดแย้งของประชาชนเกิดภาวะหรือสถานการณ์ก่อให้เกิดความไม่มั่นคงขึ้นภายในประเทศ ทั้งนี้เนี่ยจำเลยโพสต์ข้อความและรูปภาพดังกล่าวโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยในประเทศเนี่ยเก้าครั้ง จำเลยได้รับการสารภาพนะฮะ และศาลให้พนักงานควบคุมประพฤติสืบเสาะและพินิจจำเลยก่อนมีคำพิพากษา ศาลพิเคราะห์รายงานสืบเสาะของจำเลยแล้วพิพากษาว่าจำเลยนั้นมีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่ง รวมทั้งหมดเนี่ยเก้ากระทงคุณผู้ชม ก็ให้ลงโทษจำคุกกระทงละหนึ่งปีจำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปดเนี่ยคงจำคุกกระทงละหกเดือนเก้ากระทงโดนไปทั้งหมดห้าสิบสี่เดือนนะครับ โดยเนี่ยนะฮะ ลักษณะพฤติกรรมคุณผู้ชมคือนายคนนี้เนี่ยก็ไปตัดต่อภาพสร้าง Facebook ก็ไม่ใช่ตัวตนของตัวเองนะฮะสร้างเป็นอวตารเป็นอวตารขึ้นมาแล้วก็ไปโพสต์ตามบน Facebook ไปใส่ในคอมเมนต์นะฮะไปใส่ในคอมเมนต์ท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะ ก็มีการสืบเสาะ ว่า คนที่ไปทำในลักษณะนี้เนี่ยเป็นใคร ก็พบเจอว่านี่แหละ เป็นนายสุภากรพินิจบุตรนะฮะ ก็เลยมีการ มีการดำเนินคดีและส่งฟ้องศาลวันนี้ศาลตัดสินจำคุกนะฮะห้าสิบสี่เดือนคุณผู้ชม นี่เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับบรรดาเยาวชนกลุ่มคนที่มักชอบเข้าไป แชร์ภาพที่เป็นเท็จตัดต่อภาพแล้วไปใส่ใน Facebook ไปใส่ใน Twitter แล้วก็ตั้งตัวเองเนี่ยเป็นอวตารอย่าคิดนะครับว่าอวตารแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะสืบเสาะไม่ได้มันสามารถที่จะสืบเสาะหาตัวบุคคลได้วันนี้คุณอาจจะรอดปลอดภัย แต่พรุ่งนี้ไม่แน่คุณอาจจะโดนดำเนินคดีแบบนายสุภกรแบบนี้ ดังนั้นใครที่ทำพฤติกรรมลักษณะแบบนี้อยู่ระวังให้ดีวันหนึ่งคุณจะติดคุกไม่รู้ตัวความสนุกของพวกคุณนั้นเนี่ยนะฮะมันกำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นและความสนุกของพวกคุณนั้นคุณกำลังทำลายความมั่นคงของประเทศ นะฮะ นี่เป็น ข่าวที่นำมาฝากกันเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจกับคนที่ ชอบกระทำอะไรที่ ไม่สมควรสุดท้ายเนี่ยนำความเดือดร้อนมาตัวสู่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวหมดอนาคตนะครับต้องติดคุกห้าสิบสี่เดือนครับ